ใจเย็นๆ อย่าใจร้อนอย่าใจร้อน ได้กินทุกคน ได้กินทุกคนอ่ะ คนนี้ก็เรียงคิวให้เขาไปก่อนป้าให้เขาไปก่อนเลยค่ะเขามาที่หนึ่ง ที่หนึ่งที่
อิ่มแล้วว่ะ
ปัญหามือหัวคือก็ต้มที่หนึ่งคือเราอยากให้กินอร่อย ไม่ใช่ไม่ใช่อันนี้ไม่ต้องสั่งนะเพราะว่าพี่เอามาแล้วซื้อมาแล้ว
เก็บไว้เป็นความทรงจำเวลาเกษียณ นั่นน่ะสิแต่ถึงเวลาก็ต้องเกษียณอยู่ดี
ไก่อยู่ไหนอ่ะ
หมดแล้วก็หมดแล้วเนี่ย ต้อมมาลูกชิ้นก่อนไหมล่ะ
นี่ไงก็ได้ครับ
อันนี้ถ่ายก่อนนะ จะได้ถ่ายแบบว่าสวยๆ
กินเต็มถ้วย กินเต็มถ้วย
ข้าวค่ะ
ข้าวผัด
ใช่
อะไรเจมเลือกเจมบอกเจมบอกนี่นะ
ข้าวมาเร็วข้าวมาข้าวมา
นี่นะ
เป้าข้าวมา
อะไร ตักให้ผมเนี่ย
บอก
ขายถูกมากเด้อเดี๋ยวผมพอแจกเด้อ
ครับ
เอาอ่อนๆมือหน่อย
หยิบเลยจ้ะ หยิบเลยครับคนละกล่องได้เลยครับ ได้ครับ สองคนกล่องครึ่งก็ได้ฮะ
บอกแม่ขายถูกมีคนบอก
อะไรครับ
แล้ว
ครับสักครู่ครับ น้องอายเอาที่คดข้าวมาสิ จะเอาใส่อีกหม้อนึงเดี๋ยวใส่หม้อนั้นแหละอายไม่ต้องยกไปอาย
ไอ้ไว้ใส่หม้ออีก
อายมาใส่ข้าวนี่เอาหม้อล้าง
อายตักไว้กินยังไง กินไหม
อันนี้นะครับป้าจ๋า ป้ามาจากที่ไหนเนี่ย ของห้วยนา
ไม่ต้องตักเยอะ
ป้ามาจากคลองห้วยนาใช่ไหมแต่รถยางรั่วแล้วเรียกผมป่ายางด้วยนะ ยางสองครับ
เอาพี่มาไปแล้วเหรอ
ได้จ้า
ใครผัดใครผัด อันนี้คืออะไร มาช่วยเขาก่อนค่ะอ๋ออันนี้ไปได้เลยใช่ไหม ของใครอันนี้ของอันนี้ ของแม่ใส่ ไอ้มะเขือเทศด้วยก็ได้ ชามาค่ะ